ก่อนสจวิวไทยด้วยนะ แล้วก็นายกโด้งด้วยเอา มาลุยกันต่อนะครับ
ตามต่อครับบนเวที โดนไปหนึ่งนับแล้วครับทางด้านของเดชวิชิต หรือว่าจอมราวีเพชรหนองแสงครับจอมเก่าวัย39 ปีนะครับ จากมหาสารคามนะครับ วงในครับบิดมาเอาละครับต้องบอกว่าเส้นทางยังอีกยาวไกลเวลายังมีให้เหลือเฟือครับ อย่างน้อยๆตอนนี้ก็ต้อง เอาแต้มกลับคืนมาให้ได้ก่อนครับค่อยๆแกะไปทีละปมแล้วครับ เพราะว่าโดนไปหนึ่งนับนี่2แต้มนะครับ ท่านนายกสมชาติเดชดอนโกน้อยปืนรัตนาพี่มีแน่ครับขวางหน้าขวางหน้าครับ เอาละครับตอนนี้โอ้ โอ้โห เนี่ยครับ เอาละครับเรียกนับกลับคืนมาได้แล้วครับ
เอาละครับคณะพระป่าทั้งหลายอยู่ไหนกันบ้างครับ คณะพระป่าทั้งหลายครับโอ้โห ได้นับในยก2ครับกลับมาโดนนับในยก3ครับเดินเข้าหานะครับเอา ทำท่าจะกลับปกกับเปี้ยเป็นโปลิโอหรือเปล่าครับทางด้านของพยัคฆ์เมืองสิงห์ เดชวิชิตอ้าวแม่แทงเข่าซ้ายครับอ้าวกลายเป็นไม่สู้เข่าซะอ้าวยก2กับยก3นี่หนังคนละม้วนเลยอ่ะ โอ้
โอ้โหนั่นแหละครับ โดนนับแต่กลับมาได้ครับทางด้านของเดชวิชิตครับ จอมเก่าวัย39 ปีครับจากสารคามครับ ประเดิมชื่อใหม่ค่ายใหม่ครับ เนี่ยครับตลาดแตกเลยครับอย่างนี้ชูมือครับ เดชวิชิตหรือว่าจอมราวีเพชรหนองแสงครับ โดนนับยก2กลับมาชนะน็อก
ยังไงครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับโดนศอกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆรูดลงไปครับโดนนับ8แล้วก็จากนั้นครับพยัคฆ์เมืองสิงห์ลุกขึ้นมาครับ เดชวิชิตปักศอกซ้ายจังหวะนี้ครับ แหม่หงายท้องปางงางครับ
โอ้เต็มโหนกแก้มเลยครับ นั่นแหละครับเมื่อน้องจบไม่ได้เนี่ยครับพี่รับจบแล้วครับเนี่ยครับศอกซ้ายครับโอ้โห